สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับเทคนิคดีๆนะคะสำหรับการสแกนใบหน้าเราชนะนั่นเองก็คือสแกนยังไงให้สำเร็จนั่นเองนะคะเพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันนะคะว่าจะทำอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะนะคะและก็ได้รับสถานะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะหรือว่ารับสิทธิ์เราชนะแล้วต้องกดยืนยันสิทธิ์เราชนะในแอปพลิเคชันเป๋าตังจนกว่าจะถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะเพื่อรับเงินช่วยเหลือเยียวยาวงเงินรวม 7,000 บาทตามนโยบายของรัฐบาลโดยต้องมีการกดยืนยันสิทธิ์เราชนะในแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้จ่ายสิทธิ์ผ่านเมนู G-Wallet เท่านั้นนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็พบว่าขณะนี้ประชาชนจำนวนมากประสบปัญหาเรื่องสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะคะซึ่งผลจากการตรวจสอบการยืนยันตัวตนใบหน้าไม่สำเร็จในมือถือระบบ Android และก็ iOS นะคะของธนาคารกรุงไทยสรุปปัจจัยและก็สาเหตุต่างๆได้หลายประการนะคะซึ่งล่าสุดทางธนาคารกรุงไทยก็มีคำแนะนำนะคะในการแก้ไขปัญหาสแกนใบหน้าให้สำเร็จนะคะก็จะมีวิธีดังต่อไปนี้ค่ะกรณีถ่ายรูปแสดงตัวตนไม่ผ่านนะคะก็มีการถ่ายรูปนะคะในอาคารหรือว่าที่ร่มที่มีแสงสว่างเพียงพอและก็ตำแหน่งศีรษะนะคะอยู่ชิดกรอบด้านบนและตำแหน่งคางนะคะจะอยู่ชิดกรอบด้านล่างค่ะแนะนำให้คางใบหน้าไว้ในกรอบประมาณ 3 วินาทีนะคะสำหรับกรณีการสแกนบัตรประจำตัวประชาชนไม่ผ่านนะคะแนะนำให้วางบัตรประจำตัวประชาชนวางไว้บนโต๊ะแล้วก็สแกนใหม่นะคะให้ครอบคลุมรูปถ่ายบนบัตรด้วยถ้าเกิดว่าคุณภาพรูปบนบัตรไม่ชัดเจนหรือว่าเรือนรางนะคะซีดจางมีรอยขูดขีดแนะนำติดต่อสาขาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการยืนยันตัวตนให้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะจะได้รับวงเงินเราชนะตลอดระยะเวลาของโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกๆวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์โดยจะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะซึ่งสามารถสะสมไว้ใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ค่ะสำหรับตารางการโอนเงินเราชนะเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังรวมทั้งหมดก็มีอยู่ 6 ครั้งนะคะสำหรับครั้งที่ 1 วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 2,000 บาท ครั้งที่ 2 วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 64 1,000 บาท ครั้งที่ 3 วันที่ 4 มีนาคม 64 รับ 1,000 บาท ครั้งที่ 4 วันที่ 11 มีนาคม 64 รับ 1,000 บาท ครั้งที่ 5 นะคะ วันที่ 18 มีนาคม 64 รับ 1,000 บาท และครั้งที่ 6 นะคะ วันที่ 25 มีนาคม 64 รับเงินจำนวน 1,000 บาทค่ะ